สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ สิบ นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ เจ็ด กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม ก็มา แปด เจ็ด นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผมมา สอง หนึ่ง ในรอบพิเศษนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็มา สอง รอบนะครับผม สำหรับในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินจะเจาะ จะคัดให้อีกทีนึงนะครับผม คัดไปในกลุ่มนะครับผม สำหรับ ไลน์ นะครับผม ที อี อี สอง ห้า สอง หก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องอยากเข้าก็ทักไลน์มาได้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด แอดมินจะให้อยู่ที่ หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ เจ็ด ตัวเดิมนะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง แปด นะครับผม สำหรับ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหกนะครับผม สำหรับ เบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม สามหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดสี่ แล้วก็หกเจ็ดหกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ